หัวได้กิ่งไม้โง่
นี่ไง นี่ไง ทิมตูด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 เลย
ๆที่
เอาละครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ตอนนี้ก็อยู่กับผมกับเกตนะครับ ในเกม Sons of the Forest ใน part ที่ 6 แล้ว แล้วตอนนี้ก็สร้างบ้านต้นไม้ไปที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ปลูกอะโลเวล่าไว้ 3 ต้น เควินนี่ก็อยากขันแข็งนะเนี่ย เควิน
ใช่
ขอสั่งให้มึงไปโห หาปลาตรงนี้ก็ไม่ได้อีก เวรกรรม
อันนี้เคยมันสร้างหมดเลยเหรอบ้านเนี่ย
ฮะ ใช่ กูช่วยให้เควินสร้างไปนี่ แล้วตอนนี้เราก็มีที่จับปลาที่ดักปลาตรงนี้
รู้สึกภูมิใจ
ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีปลามาติดหรือเปล่า
เอาเลยเพื่อน
แม่น้ำตรงนี้นี่ ไม่น่ามีหรอกมั้ง เราจะมานอนด้วยกันนะเกตนะ
ไปเถอะ
เรามานอนด้วยกัน
เออ save ก่อนแล้วกูจะลงมาทำไมวะเนี่ย
มันมีให้กูเจาะตรงนี้ด้วยหมายความว่าไงวะ
save เจาะไหน
เนี่ยมันให้กูเจาะพื้นได้ด้วยเว้ย
เจาะทำไมวะ
มัน เอาพวกออกมาเลย
มึงจะขุดพื้นบ้านทำไมวะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะมันมีรูให้เจาะ ถ้าเราลองเจาะแล้วก็
เดี๋ยวบ้านพังไม่เอา
บ้านแตกแน่ๆเลยพรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปหาคีย์การ์ดกัน เฮ้ยแล้วนี่มันกำลังไล่พิธีใส่กู
อ่ะเอาไป
โอ้ยโอ้ยไรมน
เดี๋ยวเอาซีเรียลไปเลย
มามามา มาให้หมดเลยมาให้หมดเลย
หมดแล้วแหลกกูบ้าง <laughs> พอแค่นี้แหละ
มากูขอกินเต็มๆเลย
กูก็แบ่งคนละครึ่งอ่ะ
มากินเต็มๆเลย กิน ไปลุยเก็ต เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ โอ้ยแหลกกระตุกโอ้ย แล้วก็
มันไม่ใช่เราที่มาที่นี่ คน
อุ้ย
ครั้งแรกเอ้ยคนแรก
ระเบิด
มันมีเหมือนมันในเรื่องมันเหมือนแบบมีคนเขาส่งคนอื่นมาแบบตายกับเราเนี่ย
ใช่ มันเป็นนักสำรวจอะ เฮ้ยมีเสื้อผ้าให้เปลี่ยนโอ้โห
ข้าม
กลายเป็นกระดูกกันไปหมดแล้ว เออ จิ้มจิ้มอยู่นี่แตกขึ้นมานะฮอระเบิดนี่ยุ่งเลยนะ
อะไรวะ
ใช่ไปอยู่ๆก็เอาพวกไปตับไอ้สับๆตีๆเงี้ยอยู่ๆแบบฮอระเบิดขึ้นมานี่ฮาเลยนะ เฮ้ยเก็ต เราเจอเพื่อนแล้วว่ะ
ไหน
เนี่ยมันเห็นข้างหน้าไหม อะโด
<laughs> อย่าไปยุ่งกับมันเลย
โดเด โดเดไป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 ไม่อยากยุ่งละ เกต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 
เอออย่าไปยุ่งกับพวกปลาซิวปลาสร้อย
เกตเกตเกตไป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 เราไม่อยากจะเสียเวลาเสวนากับไอ้พวกปัญญาอ่อนนี่หรอก โอ้โหคนป่ามึงไม่จำศีลกันหรือไงวะโอ้โหมึงมีกันกี่ตัวเนี่ย ไอ้แคทเป็นล้านตัวแล้วเว้ย
สิรักตัว
เป็นล้านตัวแล้วเว้ย แย่ละ เออมึงปีนต้นไม้ไปเลยนะมึงก่อไปเลยนะ
โอ้ตูดดำ
มึงก่อไปเลยนะมึงก่อไปเลยนะ
<laughs>
เฮ้ยไอ้พวกนี้นี่ อืม ขุดเลย
เสียมคมนะ
จิ้มเลยจิ้มเลย จิ้มจิ้มจ้วงจ้วงหงายหลังไปเลยหงายหลังไปเลย เออ เออ เออจิ้มคอจิ้มคอตาย
อ่าก็ขุดหลุมฝังศพให้มันไง
<laughs> ไปเก็ตไป
พวกมาท้าทายมันไง
ไหนวะ มันเก่งขนาดนั้นเลยอ่ะ
กูอยู่บนบ้านมัน
โอ้อุ้ยเก็ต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 กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปอยู่แล้วกูไปอยู่แล้ว
<laughs>
ไอ้เชี่ยมึงคิดว่ามึงเก่งเจ๋งมากไหมวะ มึงจะสู้อะไรจะทำปืนกูได้เหรอ อุ้ยเก็ตเก็ต
เออ
เก็ตมันมีเป็นล้านตัวแล้วเว้ยกูหนีนะกูหนีนะกูไม่อยู่นะกระสุนกูก็หมด
โอเคเพื่อน
กระสุนกูจะหมดกระสุนกูจะหมดตัวไอ้น่ะตัวหัวหน้าตัวไหนวะไม่รู้อ่ะมันตามกูมาถึงนี่เลยเหรอ
กูระเบิดแล้วมันหนีกระเจิงกระเจิงเลยว่ะเพื่อน
มันดีมาหากูเด็กไอ้เก็ต โอ้โหคนป่าไม่ยังวิ่งตามมาอีกอ่ะ กูมาไกลแบบ จะ3 โลแล้วมั้งเนี่ย ตรงนี้ไง
พี่เชฟกูสามารถนั่งบัลลังก์มันได้เชฟ
อะไรอะมันนั่งอะไร กูขุดเลย
กูเคยนั่งอะ อีกคนหนึ่งเขากำลังจริงจังอีกคนหนึ่ง <laughs> ไม่ กำลังเสียเวลากับอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เฮ้ยเนี่ยขุดได้แล้วอ่ะ เฮ้ยนี่ไง
มันจับไอ้ตัวผีมาทำอะไรวะ
Jesus ไอ้ เชี่ย ตัวเด้งตัวเด้งเลย ไอ้เกตกูได้ สิ่งที่สุดยอดแล้วเว้ย
เอาคีย์การ์ดเหรอ
ไม่ใช่ ให้ทาย
ปืนลูกซอง
เอ้ยปืนลูกซอง
ไปเชฟกูไปด้วยไหน
ทีนี้ไม่มีอะไรมาสู้กูได้แล้วเว้ยมึงเจอคนป่าระดับไหนมึงจะเป็นหัวหน้าส้นตีนอะไรมึงได้ยินเข้ามาให้หมดดิ อาโล เออ
เออแก้แค้นเหรอ
เฮ้ยเก็ตหลัง ตัวปิวเลยนั่นแหละเสียบมัน ฮ่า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 
กูรู้ไอ้ตัวไหนที่ฆ่ามันตัวนี้ไงช่างมันปล่อยมันไปวิ่งเร็ว
ทีนี้
กว่า
ทีนี้ไม่มีอะไรมันสู้กูได้แล้วเว้ย เออมึงขุดไปมึงขุดเก็ตหลังมึง
กูขุดโอ๊ย
อืม
<laughs> มึงโกรธใช่ไหม
เต็มหลังเลยเต็มหลังเลย
มึงโกรธใช่ไหม
เออ ไอ้เกตมึงขุดไปนะกูกำลังคุ้มกันมึงอย่างสุดความสามารถ เชี่ย <laughs> อุ้ยตัวปิวเลย
ล่ามาคุณป่ามาเรื่อยๆปะเนี่ย
ไม่รู้ไปไปขุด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 ไป แถวนี้มันอะไรไม่รู้อะ สวัสดีครับ อยู่ไหนครับ เฮ้ยเกต มันมีถ้ำว่ะ
นี่ตัวสีเขียวที่มึงว่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่กูเข้าไปละ อ่าฮะเสร็จก็ไอ้น้อง วาบโอ้ยกระตุกแหลกมาก อุ้ย มองอะไรไม่เห็นเลยเกต
กูถือคบเพลิงแบบ
โอ้โห
ดาหน้าเข้ามาเลยพวกสัตว์ประหลาดมึงเจอกูเปล่า
เฮ้ยเกตนี่ไง
อะไรวะ
ตรงนี้มันมีไอเนี่ยแบบเป็นศูนย์วิจัยอะ
อืม
เฮ้ยอย่างนี้ต้องปรับ brightness สูงสุดเลย นี่ไงโอ้ยคุณผู้ชมชอบคุณผู้ชมชอบอะไรที่มันสว่างสว่าง
นี่แหละ เราจะมันจะเจอกับสิ่งที่เรียกว่า
โอ
เครื่อ้งปริ้นซีด
ปรินเตอร์เยี่ยมไปเลย
ี
เฮ้ยมีคัมภีร์ไบเบิลด้วยนะเว้ยนี่ไง
มันใช้ไงวะ
ก็นี่ไงมึงต้องมาที่คอมพิวเตอร์ก่อนแล้วก็เลือกว่าจะเอาอะไร
เอาลูกธนู
อ๋อมึงเป็นลูกธนู
เชฟ
มึงเอาออกไปเลยนะมึงเอาออกไปเลยนะ
เก็บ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  <laughs> มีใจอะไร คือนอนได้ด้วยเชฟเฟฟ
เฮ้ยมีกระสุนมีแบตเตอรี่มีอะไรไม่รู้เชื่อมเฮ้ย น้ำหมึก เดี๋ยวนะเรากด R นี่ไง กดปริ้นเลย ตื้อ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  เฮ้ยขออนุญาตกด save ชั่วขณะ เชดเนี่ยไอ้เกตกูปิ้นขวดน้ำได้เยี่ยม เป็นอะไรได้อีกหน้ากาก เฮ้ยนี่ไง ไอ้ Tek Armor อะเกต
เชฟกูอยากปิ้นขวดน้ำอ่ะ
มีอีกเครื่องไหมอ่ะ ไม่รู้ดิ เนี่ยถ้าเราทำ Tek Armor ได้นะเราจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยเว้ย
กูได้หนังสืออะไรมาเนี่ย
นี่
หนังสืออะไรไม่รู้
มีพระเทปแผงวงจรอ๋อเยี่ยม โอ้โห ใส่เลยปั๊บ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 
หรือว่านี่คือประตูสู่ end game ก็เป็นได้ไม่รู้
ขนาดนั้นเลย
มันต้องมี key การ์ดก่อนนะเชฟ
อ้าวอันนี้มันไม่ใช่ทางเอาคีย์การ์ดเหรอ
ใช่
แย่ละ ป่ะ ถ้างั้นก็ อันนี้ไม่มีอะไรละโอเค เรากลับไปที่เดิมก่อน ออกไปข้างนอกก่อนเพราะว่าคีย์การ์ดที่กูดูอ่ะมันอยู่ใกล้ๆกับที่เราเข้ามานั่นแหละ
เออ เชฟ
Open it
ไอ้กูมีเกร็ดความรู้เว้ยถ้ามึงข้ามเมื่อกี้มึงคาบหน้ากากแดงอ่ะแล้วเอาไป
ฮะ
หาไอ้พวกคนป่าที่มันใส่หน้ากากมันจะไม่ทำร้ายเราเว้ย
หรอ
มันจะนึกว่าเราเป็นพวกเดียวกับมัน
เชด
แต่มึงจะฆ่ามาไหมล่ะ
แต่เรา ไม่มีน้ำยามาละ
คือเชฟมึงเห็นข้างหน้านี่ไหม
ข้างหน้า โอ้นี่ไง
ลองมาขุดกันเถอะ
มา ฮ่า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 
ได้เวลาจังหนับ
นี่ไงขุดเลยเก็ตขุดขุดเลยขุดเลย ฮ่า ทำร้ายเควินทำไม ไอ้เกต
มึงอยากเจอ
โอ้ยเออ ไอ้เหี้ย Tek armor กูแตกเลย
เชฟ
เออ
อยากตายใช่ไหมมึงอ่ะ
เยี่ยมไปเลยเกต
ไม่ตายเหรอ ทำไมไม่ตาย ตายไหม
จอกจอก ได้อะไรมาไม่รู้เนี่ยแต่ไปหมดเลยเนี่ย
แล้วเป็นชี้อะไรนักหนาพวกคุณเปล่าคนนี้
เดี๋ยวนะ
มีคีย์การ์ดไหม
ทบทวนตัวเอง
เอาคุณโดนหลอกดาวเหรอ
ไม่เห็นจะมีคีย์การ์ดอะไรเลย ตามมานี่
<laughs> ไร้สาระ
ตามมานี่เกต โอ้ยเควินมึงไม่ทำอะไรนอกจากเดินตอกแตกตอกแตกเนี่ยนะ
เดี๋ยว กระสุนลูกซองนี่มันคือไอ อาโมใช่ไหม
ใช่ มันจะมีอะไร buckshot armor ไอ้ buckshot ammo กับอะไรสักอย่างอะ อ๋อไอ้เกตไอ้ที่จุดคีย์การ์ดมันคือไอ้นี่เว้ยมันคือจุดสีเขียวๆอะ แถวแถวไอ้รถกอล์ฟอะมันจะมีให้ขุด เพื่อเปิดประตูไปข้างล่างเว้ย
อ๋ออย่างที่เมื่อกี้มันก็เราต้องขุดแถวๆนั้นเหรอ
ใช่จริงๆเราควรจะขุดแถวๆนั้นเว้ยมันมึงหยิบพลั่วขึ้นมามันจะมีสัญลักษณ์ประตูอะ มีสัญลักษณ์ประตูเลยคือเราต้องขุดไป ก็บอกว่าต้องหาไอ้เนี่ยหาพื้นที่เรียบๆจากรถกอล์ฟอะ มันจะมีพื้นที่เรียบๆอยู่ เราก็ค่อยๆหาไปเรื่อยๆเนี่ยที่กูดูอะมันคือตรงนี้แล้วเว้ย ตรงนี้เลยเฮ้ยนี่ไงแก เจอละ มีสัญลักษณ์ให้ขุดอะเห็นป่ะ
เฮ้ยกล่องอะไรวะนั่น
ไม่ใช่กล่องมันคือทางเข้า เสร็จกูไอ้น้อง
โอ้
เสร็จกูไอ้น้องขุดเลย
แล้วคนป่าไม่เป็นที่อะไรกูเอาละ
อ่ะไหนคนป่าไหน
เอา
เอ้า
เควินเป็นคนป่าฆ่า
เควิน เชียคนเชียเควินมึง ไอ้ตูดมึก
<laughs>
ตายซะ
ไอ้ตูดมึง
ตายซะ
ไปตายซะ
ตายซะ
ไปเจฟกูเจอไอ้อะไรนะที่เจอ
อ๋อน้ำหมึกเหรอไปเก็บ
ใช่นะมึง
ขุดต่อขุดต่อขึ้นขุดต่อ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 เออ
แล้วกูยิ่งขุดแล้วทำไมหิมะมันยิ่งโกรกวะ
เอาอ๋อกูไปเดินใส่หิมะมันเลยกบ
มึงเดินใส่
อ๋อ
เอาแล้วเคยวิ่งเดินผ่านหน้ากู
เอาไอ้เควินไอ้ควายเฮ้ย โอ้ยเควินน้อยสมองลิงเฮ้ย เฮ้ยนี่ไงเปิดประตูได้แล้ว ฟาบอ่าฮะ นี่ไง maintenance A บำรุงซ่อมแซมที่หนึ่ง มาแล้ว เกตมึงไม่ต้องขุดแล้วเว้ยเกตไม่ต้องขุดแล้วมึงจะเจาะหัวกูอยู่แล้วเนี่ย ไป กูลูดลงไปแล้ว
เอาแล้วเควิน โดนคนป่าตี
ช่างหัวเคียววินเถอะ เฮ้ยเกตข้างหน้าเสียงเพลงแบบมันโจโจมากเลยอะ โจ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 
ขนาดอะไรกันเชียว
เฮ้ยมาฟังมาฟังมาฟัง เฮ้ย อาโล เฮ้ย เฮ้ยนี่คือ
เฮ้ย
เฮ้ยเด็ก
เอ้า
เชี่ย เฮ้ยเอาไอ้ขวานออกมาสิวะ ส่องไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย เชี่ยลูกกอกสัตว์
นี่ไง
โอ้ยเพลง
เสียม รัดแม่งเลย
แล้วเพลงมาจากไหนเนี่ย ทีวีเหรอ
อ้าวทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเพลงวะ
แล้ว เนี่ยเสียงเพลงมันจอตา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 เฮ้ยเชี่ย ลูกกอกสัตว์สัตว์ สัตว์สัตว์
นี่ไงนี่ก็มีเครื่องปริ้น
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยนี่ไง
งั้นกูปริ้น
คีย์การ์ดเจอแล้วคีย์การ์ดเจอแล้วแค่เนี่ย
หน้ากากนะ กูปริ้นหน้ากากนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย ว้า
กดตัว R ใช่ไหม
ว ใช่กดตัว R เพื่อเลือกเปลี่ยนเป็นหน้ากากก่อน
เออเวลาเจอคนป่าเราจะแบบว่าอีก
เฮ้ยตัวนี้กด save ได้ ไอ้เกตมึงคิดว่าไงว่ามีเตียงแต่นอนไม่ได้แต่สามารถ save ได้อะ หมายความว่าไงวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูว่ารู้ละเสียงเพลงมาจากไหน
โจโยโยเนี่ยเสียงเพลงมาจากลำโพง
ลำโพงนี่แน่เลย
ใช่แต่เราจะปิดมันยังไงเนี่ย โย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 
<laughs>
เฮ้ยเสียงเพลง
นี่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 เจฟ
ไหนวะ
เฮ้ยเรา
โอ้ เดี๋ยวนะขอปริ้นไอ้นี่ก่อน
เออ
เติมน้ำหมึก
พังไม่ได้
แล้วก็ ไอ้เชี่ยเอาไอ้ออกมาดิ
ตุ้ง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 
ไอ้เกตไม่เอาหน้ากากแดงเหรอหรือว่ามึงเก็บไปแล้ว
กูมาหาเก็บของในนี้เอาไปส่งคนตายด้วยเชฟ
ใช่ โอ้ยเพลง
กูมาแล้วไง
ไอ้เชี่ยเพลงมึงก็แบบ
เฮ้ยไม่
โจโจะเลยกัน
เฮ้ยไม่โคตรโจโจะเลยสัส
โยโยโย ไอ้เชี่ยทีวีแม่งก็พังไปแล้วมึงยังจะเล่นอีกไอ้เกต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 ลูกกอกลูกกอกลูกกอก เออเผาเลย
มันมาจากไหนวะกูว่ามันมาจากตรงนี้แน่เลยวะ
นี่ไง
โอ้ยเป็นล้านเลยสัตว์
โอ้ย เออเออเผาเผา ตายซะ โจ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 
เออ
เฮ้ยมีน้ำหมึกเพียบ ตอนนี้มีน้ำหมึก มีสายไฟ
เป็นที่สไลด์เวลาเราตกจากที่สูง
หรอ
แล้วเราจะไม่เป็นไร
อ๋อ มันจำเป็นไหมคิดว่ามันจำเป็นไหม
เป็นจะเป็นเวลาเราปีนเขาสูงไง
ไม่แต่ใช้
ตามพระ
พันมิลลิลิตรเลยอะตอนนี้เรามีอยู่17ไม่ใช่ละ800ละ850ละ
เราไปตามหาหมึกกันดีกว่า
เอาหมึกใส่แล้วใส่เลยเนี่ยเอาออกดึงมันไม่ได้นั่นน่ะ จบละ
เออเชฟเราได้ขวานเก็บขวานยัง
ขวานไหนอะยังไม่ได้ขวานเลยนะ
เนี่ย ของกูเนี่ย
ตรงกูอ๋อนี่นะนี่นะ
มาดิ
เยี่ยมขวานสีแดง
ขวานที่ดีสุดในเกมหรือเปล่า
ไม่รู้
ดู damage ดิ อุ้ยชี้แรงมาก
อืม ไหนวะ แล้วขนาดไหนกันเชียววะ
แรงกว่าขวานเอ
โอ้ย damage จะเต็มเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยสุดยอด
เอ๊ะ
ปาตีนี่
กูว่าตีสองทีตายอ่ะกูว่าตีสองทีตายอ่ะเชื่อกูไหม
อะไรวะ ตีอะไรวะ
ตีแบบคนป่าเงี้ยสองทีคือแบบเดี้ยงเลยอ่ะ ปิ้นปิ้นเร็วๆใส่เข้าไป950
เฮ้ยมันใส่ไม่ได้แล้วเหรอ
หมด
มันแล้วมันโหลดอะไรอีกวะเนี่ย
แล้วใช่ไหม ฮะไม่โหลดนี่
หมดแล้ว
เฮ้ยแกตเอาปิ้นได้เอาปิ้นได้เฉยเลย
อ๋อมันน่าจะปริ้นได้มันได้ไม่เสร็จหรือเปล่า
อ๋อ เออเออน่าจะใช่ ขาดอีก50อะแกต ทำไงดีอะ นี่มันอะไรอะ
เราไปหาจากไหนมันได้ก่อน
นี่มันอ่างอาบน้ำเด็กใช่ไหมเนี่ย
อาบน้ำเด็ก
เนี่ยเชื่อกูอ่างอาบน้ำเด็กชัวร์
วัด
เอ้าเอาเสร็จเลยเหรอ
อ่ะ
เอา นี่ไง ไหนวะ มันอยู่ส่วนไหนเนี่ย อยู่ทางด้านซ้าย นี่ไง
ลองไปทดลองใช้กันดูไหมข้างนอกลองไหม
เออ ป่ะ ทดลองใช้กันดีกว่า
ได้ของ
ของเล่นใหม่
ได้ของเล่นใหม่แล้ว
<laughs> ถ้ากูสไลด์ตรงนี้ปุ๊บ วู้ วู้วู้วู้ อุ้ยเก็ตไอ้เก็ตสนุกสัตว์สนุกสัตว์เอ้ยไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง เฮ้ยลุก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 คนป่ามันจะมาแดกหัวมึงแล้วนะ เฮ้ยลุกสิวะ
ครับตามบอกแบบ
ไหนขอทดลองขวานกูหน่อยสิ ง่า เฮ้ยสวัสดี ไอ้น้อง มันไม่กล้าเข้าใกล้แล้ววะ โอเคเกตเดี๋ยวเราว่าน่าจะพอแค่นี้ก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวคีย์การ์ดอีก2อันเดี๋ยวค่อยไว้ part หน้าแล้วกัน
โอเค ครับตามบอมไม่ได้
นี่ไงสับอุ้ยเกต ทีเดียวตายเลยว่ะ เชด
แรงไหม
แรงจัด
นี่แหละขวานที่ที่สุดในเกม
เชียเชีย เอ้ยลุกมาทำไมลุกมาทำไม นี่อย่ากูเอาไปลอยอังคารแม่ง
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งออกนะกูยังไม่ได้ save นะ
เออกูลอยอังคารแม่งเลยไป ฆ่ามันฆ่ามัน เออว่า2ทีอย่าตายอ่ะ
โอ้เชี่ยแรงมากโคตรชอบ
เออ อร่อยเหาะอร่อยเหาะ เฮ้ย เชียเชียโอ้ย
กูฟันโดนมึงเหรอ
ไม่คนป่าตีกู เอ้
อ๋อ
ยเอ้ยเอ้ยยังไง
อ๋อมึงตีกูทำไมนี่เชฟกูจะตาย
ไม่ได้ตี หรือกูตีโดนมึง
มึงตีโดนกู
อ้าวเหรอกูขอโทษ เอ้ยมันนี่เดี๋ยวนี้แล้วนะ
ฮัลโหลฮัลโหลแรงมากฮัลโหลแรงมาก
โอเคกู save ก่อนละ save ไปสักหน่อยดีกว่า
save แล้วเดี๋ยวกูตาย
เฮ้ย โอ้ยกูจะ
อ๋อ
save มึงก็เสือกมาอีเวนเอ้ยเมื่อกี้มึงเสือกก็ไม่มา เออ เฮ้ยไปละไปละเบื่อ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  โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า
ไอ้เบื่อมาก
part หน้าเดี๋ยวเราไปตามหาคีย์การ์ดอีก2อันตอนนี้เรารู้ละว่ามันอยู่ที่ไหน โอเคไปละสวัสดีครับบ๊ายบายจ้าไอเกตบ๊ายบายเด้
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้าไอ เควิน ตะผากไปโดนอะไรไปอีกละ เฮ้ย เอาโง่อีก